นะครับ มุมมองครับไปยังไงไปยังไงต่อโอกาสมีไหม
โอกาสมีแล้วก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ วันแรกที่โควิดมา ประมาณเดือนกุมภา
ครับ
ผมก็คิดว่ามันคงเหมือน โรคซาไข้หวัดนก
อืม
2 เดือนก็ผ่านไป
ฮะ
ผมว่า2 ปียังอยู่ ครับก่อนพูดผมจะพูดผมเอางี้ก่อนเลยดีกว่า ผมให้บินฟรี1 ปี นะครับให้บินฟรี1 ปีให้บินฟรี1
โอ้ ผมมีสิทธิ์ไหมฮะ
ปีทุกคนมีสิทธิ์ครับทุกคนมีสิทธิ์เลยครับ
ผมมีสิทธิ์ไหม <laughs> บินฟรี1 ปี
เราหยุดบินตั้งแต่เดือน มีนาเมษานี่หยุดบิน zero เลยนะครับ มีเครื่องบินอยู่63 ลำ ค่าเช่าไม่ต้องพูดแต่เดือนละเท่าไหร่ หยุดบิน รัฐบาลเปิดมาเริ่มบินเดือนเมษาต้นเดือน
ครับ
ผมบินอยู่5 ลำ 5 ลำ วันนี้บินอยู่30 ลำอีกครึ่งนึงจอดอยู่ เคยบินภูเก็ตวันละ20 กว่าเที่ยวเคยบินเชียงใหม่วันละ16 เที่ยวเคยบินกระบี่วันละ8 เที่ยวเคยบินเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้กลับมาบินใหม่ เชียงใหม่น่าจะ6 เที่ยวภูเก็ต4 เที่ยว คำถามคือถามว่า จังหวัดไหนที่ ผู้โดยสารเต็มทุกไฟล์ จังหวัดไหนครับขยกมือครับ ใครพูด
สุราษฎร์
ผมได้ยินเสียงพี่สีฟ้าใช่ไหมนครศรีธรรมราชเพราะว่า
นครศรีธรรมราช
ไอ้ไข่ขอบคุณไอ้ไข่ครับ พี่สีฟ้าได้บินฟรี1 ปีครับ
พี่พูดจริงใช่ไหมฮะโอเคครับ
จริงครับจริงครับจริงครับ คือเรามีท่องเที่ยวตอนที่พี่ปีมานบอกแล้วว่าอยากให้ท่องเที่ยวเนี่ย ให้คนไทยไปเที่ยวอบอุ่นก่อนแล้วเดี๋ยวต่างชาติเข้ามาเอง เราได้เงินท่องเที่ยวเนี่ยคือตอนที่ผมบินดีๆเนี่ยภาคใต้ผมบินดีมากเพราะว่ามีชายหาด
ครับ อืม
แล้วฝรั่งชอบ แต่คนไทยอ่ะแทบจะไม่ไปเลย วันนี้ภูเก็ตรถกระบี่รถ ผมไปดูมา 2 ทุ่มทุกอย่างปิดหมดแล้วเงียบกริบเลยคนไทยไม่ไปเพราะยังมีความรู้สึกว่าแพง ถึงแม้ว่าลดราคาแล้วก็ยังมีความก็แพง แต่ที่สำคัญพอถามไปลึกๆรู้สึกว่าไม่มีความไม่อยากต้อนรับไม่อบอุ่นเหมือนกับฝรั่งไป ถ้าเป็นคนไทยไปซึ่งอันนี้เราคงต้องเปลี่ยนนะครับเราคงต้องเปลี่ยนแล้วก็ ให้คนไทยเที่ยว เหตุผลที่ คนไทยไม่ไปเที่ยวในช่วงนี้เลยเพราะว่าข้อหนึ่ง
ครับ
ออกแบบมารัฐบาล ควักเงินออกก่อนไม่มีทางหรอกครับเพราะว่าเขาไม่มีตังค์แล้วตังค์เขาหมดแล้ว
อือฮึ
ให้ควักตังค์ออกก่อนเนี่ยมาซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยออกก่อนแล้วไปเบิก
ฮะ
ไม่มีทาง ไปโรงแรมค่าห้องถูกจริง แต่ค่ากินค่าใช้ก็ต้องจ่ายถูกไหมครับ มีค่ารถไป นะมันถ้าต้องควักเงินเองเขาไม่มีตังค์หรอกครับ ไม่มีดังนั้นที่เที่ยวที่ดีสุดตอนนี้คือที่ที่ขับรถไปได้
อืม อืมอืม
รอบ กทมหรือรอบเชียงใหม่รอบขอนแก่นรอบอุดร
ก็จะกระจุกอยู่ตามที่ที่
แต่ก็จุกอยู่แถวนั้น อย่างที่นี่ทุกวันนี้ชะอำหัวหิน
ฮะ
พัทยา เมืองกาญ
ครับ
นะครับ บางแสนอย่างเงี้ย
อืม
เต็มตลอดทุกเสาร์อาทิตย์เลย
อืม
นะครับ นี่ในฐานะที่เราเป็นสายการบินเนี่ยผมบอกแล้วเราได้รับผลกระทบอันดับแรกเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็รองมาก็คือโรงแรม แล้วก็กระทบไป retail กระทบไปเรื่อย เพราะว่าเราไม่ได้บินเลยนะฮะแต่เมื่อวานนี้ ที่มีข่าวออกมาว่า จะเริ่มเปิดให้ long stay มีวีซ่าเนี่ย ประเทศจีนจะนับเป็นเมือง แต่ประเทศจีนกับประเทศไทยก็คุยกันว่าจะเป็น port เดียวก็คือจะบินออกจากกวางเจาเท่านั้น
อืม
นะครับ คือคนจีนที่จะมาเมืองไทยเนี่ยจะต้องบินไปที่กวางเจาก่อน และจากกวางเจาถึงจะบินมาที่นี่ได้ และเขาจะมีมาตรการในการเช็ค กักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ของจีน
ครับ
แล้วก็ส่งมาที่ประเทศไทย ก็บินตรงเข้าภูเก็ตเลย ส่วนที่ยุโรปเนี่ยเขาใช้โคเปนเฮเกนเป็นศูนย์
ฮะ เดนมาร์ก
ใครก็แล้วแต่ที่จะมาเมืองไทย ต้องบินไปขึ้นเครื่องที่โคเปนเฮเกน นะครับ แล้วก็จะมี flight เนี่ย อาทิตย์ละ 3 วัน นะครับ น่าจะเริ่มได้ประมาณวันที่ 1 ตุลาคม
ฮะ
อาทิตย์ละ 3 วัน flight หนึ่งไม่เกิน 150 คน ก็ 150คูณ3ก็ 450 450 คนต่อ
450
1 อาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์
นะครับ ทั้งจากยุโรปแล้วก็จาก ประเทศจีน
จีน
ส่วนเกาหลีญี่ปุ่นณตอนนี้ยังไม่มีคุย คิดว่าน่าจะออกมาได้ประมาณอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้า
ฮะ
ถ้าเกิดได้ญี่ปุ่นสัก 450 เกาหลี 450 ต่ออาทิตย์
อืม
ก็จะดีขึ้น นะครับค่อยๆเริ่ม ผมว่า มันไม่เยอะเหมือนอย่างที่เราเคยมี แต่อย่างน้อยมันสร้าง ความไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ และให้คนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวเนี่ยรู้มาไม่มีโรคนะ อยู่อย่างนี้ได้นะ
ฮะ
ไปเที่ยวตรงนี้ได้นะ มันก็จะค่อยๆเริ่ม เพราะถ้าเกิดเราปิด 100% แล้วอยู่เปิดมา 100%เลย ผมว่าคงพัง
อืม
แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆเปิดเนี่ยแง้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีขึ้น
แต่ที่บอกบินจากต่างประเทศนี่คือเขาก็บินตรง direct มาแล้วมันไม่ได้ใช้
บินตรงมาก็เข้า
local domestic แต่โรงแรมได้โอเคแต่
14 วันเข้า 14 วัน แล้วก็อยู่ long stay
อ่าฮะ อ่าฮะ
ด้วยไอ้วีซ่าระบบใหม่ที่เขาบอก
แต่สายการบิน
ผมบินให้
ของไทยเราได้ อ๋อโอเคไปบินโอเค
นะครับ เมื่อวานเพิ่ง quote ราคาไปให้เขา
อืมอืม
นะครับ ยอมขาดทุนแต่ว่าบินเข้ามาก่อน
อืม อ่ะแล้วเราเที่ยวด้วยกันไอ้2 ล้าน2 ล้านที่นั่งอะฮะ
ก็อย่างที่บอกเพราะว่า เวลาไปเที่ยวเนี่ยถึงแม้จะได้ลด สายการบินได้ลดโรงแรมแต่ทุกคนต้องควักเงินออกไปก่อนแล้วมันไม่มีเงินควักแล้ว
มันต้องควักก่อน
มันก็เลยไม่ work นะครับที่เขาบอก2 ล้านที่นั่งเนี่ยผมขายไปแค่ 12,000 เองนะ แค่ 12,000 เองจาก2 ล้าน
จาก 2 ล้านนี่เหรอ
ใช่ครับขายไป 12,000 ที่นั่งเองของพี่รู้สึก2 ล้านได้ไป 800,000 ห้อง
5 ล้าน5 ล้าน
5 ล้านได้ 800,000 ห้อง คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ถึง 10% นะครับเพราะว่ากำลังทรัพย์ของพวกเราหายไปหมดแล้ว นะครับก็ไม่เป็นไร ที่อยากจะบอกอีกทีนึงคือถ้าเกิดให้พูดถึงในแง่ของรัฐบาล
ฮะ
จริงๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการเนี่ย ถูกต้องถูกทาง
ครับ
แต่ขาดแค่ อย่างเดียวครับความกระฉับกระเฉงความว่องไวในการทำงาน มาตรการที่ออกมาเนี่ยชัดเจนซึ่งดีอันนี้เห็นด้วยแต่ขาดความกระฉับกระเฉงขาดความว่องไว ยกตัวอย่างเช่นสายการบินเนี่ยเรายื่นหนังสือถึง ทางภาครัฐเนี่ย
ฮะ
มาตั้งแต่เดือนเมษาจนป่านนี้ยังไม่ได้ตังค์เลย
จาก
จนป่านนี้ไม่ได้ตังค์เลย
เมษาฮะ
ล่าสุดก็เพิ่งไปพบนายกมานายกก็บอกรับปาก ก็โชคดีนะครับเมื่อวานเช้ามีทีมงานท่านนายกก็โทรมาถามว่าถึงไหนแล้ว
ครับ
อะไรประมาณนี้ ตราบใดที่มือยังไม่ได้กำเงิน
อืม
มันก็ยังไม่ yes ถูกไหมครับ
อืม
นี่เราก็บอกว่าเราอยู่ได้ประมาณทั้ง2 เดือน3 เดือนนี่ก็ทู่ซีมาจน4 เดือน5 เดือนแล้ว
ฮะ
นะครับก็ขาดความกระฉับกระเฉงนอกนั้นผมก็ให้คะแนนรัฐบาลชุดนี้นะครับ
อืมอืมแล้ว ข้างหน้าจะยังไงต่อฮะ คุณโจข้างหน้าเนี่ยโอกาสยังมีอยู่ไหม
ข้างหน้า ผมบอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาลเหมือนอย่างที่ปตท.เคยใช้พี่แผ่นดินมาอย่าง โชติช่วงชัชวาลแน่นอนเพราะว่า ประเทศไทยตอนนี้ได้รับรู้แล้วอย่างที่พี่ปิยมานพูดคือเรา เป็นที่รู้กันแล้วว่า ในเรื่องของการแพทย์เราดีมาก
ครับ
เพราะฉะนั้น หลังจากโควิดผ่านเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีคน ย้ายถิ่นฐาน มาอยู่บ้านเราเยอะขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
อืมอืม
นะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าอยู่ที่อังกฤษอยู่ที่สเปนอยู่ที่อิตาลี แล้วป่วยเป็นโควิด
ฮะ ฮะ
เขาไม่ดูแลเลยนะครับ
ครับครับ
ถ้าอายุเกิน70เนี่ยเขาปล่อยเลยนะ
ปล่อยให้
ปล่อยให้เป็น
เผชิญชะตากรรมของตัวเอง
อะไรก็แล้วแต่เขาปล่อยเลย แต่บ้านเราเนี่ย
อืม
ยิ่งแก่ยิ่งมีตังค์เยอะมีเงินเก็บถ้าใครซื้อประกันไว้ยิ่งสบาย
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นผมว่า long stay เยอะขึ้น แล้วก็ มา wellness เยอะขึ้น จะมีที่อย่างชีวสมอีกหลายขึ้นหลายหลายหลายอย่างแต่ผมก็อยากให้คนไทยเป็นคนทำไม่อยากให้ต่างชาติมาลงทุน อย่างผมเนี่ย พูดเลยผมคุยกับ สามีคุณหมวยอยู่ว่าเราจะหาที่ทำ wellness กันที่เขาใหญ่นะครับผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่มี
อืม
นะครับ แล้วก็บ้านพักคนชรา
อือฮึ
ที่จะมาอยู่ที่นี่ผมว่าย้ายถิ่นฐานมาแน่นอน
นี่คือโอกาส
นี่คือโอกาส นี่คือโอกาส แล้วแต่ละคนที่มาลองดูแพ็กเกจชีวาสมสิครับ
อือฮึ
จองใน3ปีล่วงหน้า 1คนมาอยู่เนี่ยอย่างน้อย2อาทิตย์
ครับ
คอร์สหนึ่งเนี่ยถูกสุดเลยนะ ขึ้นหลักแสน หลักหมื่นไม่มีนะชีวาสม ไม่มี
อือฮึ
เข้าไป walk in ไปนวดขานวดเท้าไม่มีนะครับ คือต้องอยู่ ดีท็อกซ์นู่นนี่นั่น แล้วฝรั่งเขามาอยู่ทีนึงเขาอยู่2อาทิตย์
อือฮึ
แล้วผมเชื่อว่า wellness เนี่ยดี food and wellness จะเป็นสิ่งที่ทำเงินให้บ้านเรา นอกจาก tourism ซึ่งมันมีอยู่แล้ว กลับมาแน่นอน แล้วผมเชื่อว่าผมคงต้องไปกู้เงินอีกมาซื้อเครื่องบินเพิ่ม เพราะว่าที่มีอยู่น่าจะไม่พอสำหรับที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยในอนาคตครับ
ฮะ แล้วในมุมมองของคุณโจคือมองไปอีกนานเท่าไหร่ฮะกว่ามันจะเกิดสิ่งที่คุณโจมองไปข้างหน้าโอกาสเนี่ย
ถ้าถาม ผม พี่หม่องสวัสดี ถ้าถามผม จะไม่กลับมาเลยถ้าไม่มีวัคซีน เราก็จะกระต้องกระแตงกระต้องกระแตงอยู่อย่างนี้แหละ แต่วัคซีนเนี่ยผมเชื่อว่ามกรากุมภานี้ออกมาแน่นอน ไม่ว่าจากประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ การท่องเที่ยวจะเริ่มกลับมาเดือนมิถุนาปีหน้า
อืม
แต่จะเริ่มกลับมาฟื้นจริงๆไตรมาส 4 ปีหน้า เพราะ พอมันเริ่มกระเตื้องเนี่ย คนต้องเก็บเงินก่อน
ครับ
บัตรเครดิตทุกคนคงกดตังค์หมดเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาเงินไปใช้หนี้บัตรเครดิตก่อน
ฮะ
และถึงจะรูดได้ใหม่ ใช้เวลาอีก 3 เดือน 4 เดือน เพราะฉะนั้น November December ปีหน้าถึงจะเป็นการกลับมาของการท่องเที่ยว
อืม
ระหว่างทางนี้คือนิ่งจนไปถึง June คือมิถุนาปีหน้า
ฮะ
จะเริ่มกระเตื้องขึ้น หลังจากที่มีคนได้ฉีดวัคซีนบ้างอะไรบ้าง นะครับ แล้วไตรมาส 4 ปีหน้าถึงจะเริ่มกลับมาเหมือนเดิม มิถุนาอีกปีถัดไป
อืม
กลับมาผมให้เวลาปีครึ่งถึง2 ปี ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ผมเชื่อมั่นแบบนั้นครับ
ปี65นะครับตอนแรกผมเซฟคำถามสุดท้ายไว้ถามทั้ง3ท่านเป็นคำถามเดียวกันและผมจะถาม วิทยากรทั้งหมดที่เหลือด้วยคำถามเดียวกันคือว่าคำตอบ สุดท้ายจริงๆมันคือ วัคซีนมันจะตอบปัญหาทุกอย่างใช่หรือไม่เผอิญคุณโจในมุมมองของพี่โจคือมองว่าใช่ใช่ไหมครับท่านอีกสองท่านละฮะคำถามเดียวกันละครับ
แล้วว่า คือผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย2ล้านล้านบาทที่เราใช้เนี่ยต้องมีวัคซีนแน่นอน
ครับ
นะครับ ซึ่งกลางปีหน้าคงได้เห็น แต่อีก1ล้านล้านเนี่ยที่เป็น domestic travel เนี่ย เราเห็นแล้วว่าคนไทยไม่เที่ยวไทยเลย
อืม
เราจะต้องทำประเทศไทยให้น่าเที่ยว
ครับ
แล้วก็คนไทยต้องกลับมาเที่ยวให้ดีกว่านี้
ครับ ครับ
นะครับ นั่นคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้
ได้ครับขอบคุณทั้งสามท่านขอเสียงปรบมือ